สวัสดีครับ วันนี้ช่องเดินชมดูเที่ยว เราจะมาเที่ยววัดในจังหวัดแพร่ นะครับ สถานที่เราอยู่ตอนนี้เขาเรียกกันว่าพระพุทธวิชิตมารประธานสันติสุขสวัสดีศรีชินศรีธรรมบพิตรนะครับ ซึ่ง ตัวองค์พระนะครับจะอยู่ใน สถาบัน ประชารัฐพิทักษ์ป่านะครับ ก็จะเหมือนโรงเรียนป่าไม้ ที่อยู่ในจังหวัดแพร่นะครับ อยู่ในตัวเมือง นะครับก็ตัวองค์ พระพุทธวิชิตมารนะครับ หรือหลวงพ่อเศียรขาด นะครับ ก็คือว่าตามประวัติแล้วเนี่ย ก็คือตัวองค์หลวงพ่อเนี้ยมีประวัติสร้างขึ้นมาเมื่อปี สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แต่เดิมเนี่ยเป็นพระพุทธรูปปูนขาวประทับอยู่บนพื้นดินนะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ลักษณะของ ตัวองค์พระพุทธรูปก็คือ เนื่องจากว่าแต่เดิมเนี่ยบริเวณนี้คือจะเป็นวัด มีมีวัดอยู่วัดหนึ่งชื่อวัดโปรดสัตว์ นะครับ ก็คือว่าในกรณีที่มีการทำผิด หรือมี โจรผู้ร้ายนะครับ แล้วก็ทางการจับได้เนี่ยเขาก็จะเดินผ่านบริเวณละแวกนี้ เพื่อที่จะไปรับโทษณอีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งต้องผ่านบริเวณหน้าวัด นะครับ แล้วก็พระภิกษุสงฆ์ก็เข้าจำมาขอ ถ้าเกิดฟังดูแล้วดูแล้วเนี่ยเอออาญาไม่เยอะแค่ลัก ขโมยนิดหน่อยนะครับ ก็พระภิกษุก็จะขอบิณฑบาตนะครับ แต่ว่าก็โดนอาญาแหละ แต่ก็ขอบิณฑบาตเอาไว้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าโทษหนักร้ายแรงนี้ก็ จะปล่อยให้เป็นไปตามกฎมณเฑียรบาลนะครับ ก็ ตัววัดนี้นะครับก็คือตัวแต่เดิมแล้วก็ หลังจากนั้นผ่านเวลาไปวัดนี้ก็กลายเป็นวัดร้างนะครับ ก็มีตัวองค์พระก็มีความเสื่อมเสื่อมไปตามสภาพนะครับ แล้วก็เลยมีพวกโจรนะครับ ซึ่งเขามีความคิดในความเชื่อผิดๆเรื่องว่า พอขุดเข้าไปก็จะเจออ่าพวก พระพุทธรูปพระผงหรืออะไรอย่างนั้นหรือของมีค่าอะไรนะครับ ก็มีการตัดเศียรท่านออกเพื่อที่จะดูว่าภายในเจอพระเจออะไรไหมก็ไม่มีนะครับ พอเจอตัดเศียรเสร็จไม่พอก็เจาะดูด้านข้างอีกเพื่อที่จะหาของมีค่า ซึ่งก็ไม่มีเหมือนเดิมนะครับ ก็เข้ามาโจรมันก็ปล่อยเอาไว้อย่างนั้นโจรเลยทำให้แล้วก็นำเศียรท่านเนี่ยเอามาวางไว้ข้างหน้านะครับ เลยทำมีชื่อเรียกกันว่าหลวงพ่อเศียรขาด นะครับมาตั้งแต่ตอนนั้น นะครับ ก็ตัวองค์หลวงพ่อเศียรขาดนะครับ ก็หลังจาก ผ่านกาลเวลาไปนะครับ ก็ได้รับการบูรณะ ขึ้นมาใหม่นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ โดยคณาจารย์สมาคมศิษย์เก่าป่าไม้แพร่นะครับ ภายใต้การนำของนายรัฐพนมขวัญ ซึ่งตอนนั้นท่านเป็นผู้อำนวยการ นะครับ แล้วก็เป็นอดีตวุฒิสมาชิกจังหวัดแพร่นะครับ ก็รู้กับประชาชนจังหวัดแพร่นี่แหละ ได้ทำการบูรณะโดยการสร้าง พระวิหารที่เป็นจตุรมุข แล้วก็ประดิษฐานทำทุกอย่างซ่อมแซมองค์พระให้มีลักษณะเป็นอย่างปัจจุบัน ซึ่งศิลปะที่องค์พระท่านเป็นอยู่ก็คือจะเป็นศิลปะแบบสุโขทัยนะครับ เสร็จแล้วก็ได้รับพระราชทานนามของ นาม จากสมเด็จพระอริยวงศ์ สมเด็จพระสังฆราชนะครับณวัดมงกุฎกษัตริยาสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ให้เป็นพระพุทธวิชิตมารประธานสันติสุขสวัสดีชินสีมหาบพิตรนะครับก็จะเรียกกันโดยทั่วไปกันว่าหลวงพ่อพิชิตมาร นะครับตัวองค์หลวงพ่อพิชิตมารนะครับก็คือทาง ด้านทางด้านความนับถือที่เป็นพระพุทธรูปหนึ่งในยี่สิบ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทย นะครับซึ่งในทุกๆปีเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมจะเป็นงานประเพณีประจำทุกปีซึ่งก็จะมีงานจัดงานวันไหว้หลวงพ่อขึ้นนะครับในทุกๆปี นะครับแล้วก็ ตัวหลวงพ่อก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นความเชื่อทางใจในเรื่องของการอ ขอความสำเร็จหรืออะไรอย่างนั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับมาเที่ยวจังหวัดแพร่นะครับก็ขอแนะนำว่าแวบเข้ามาไหว้พระหลวงพ่อพิชิตมารนะครับเพราะว่าเขาถือเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งในยี่สิบนะครับของพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยนะครับสำหรับข้อมูลใดหากตกหล่นหรือผิดพลาดกับผมก็กราบขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ